สวัสดีครับมื้อนี้ตอนนี้เฮาก็สิมากู้เบ็ดปลอมเฮานะครับที่ใส่ไว้แต่เมื่อวานนะครับเฮาใส่เหยื่อปลาหมึกไว้แต่เมื่อวานนะครับเนาะ ก็บ่ได้มายาม ยามกลางคืน นี่ครับ มีอาการอยู่บ่ น่าจะบ่อยู่นะครับ นี่ได้ครับเก็บง่ายนะครับเบ็ดปลอม หรือเบ็ดโฟมเฮานะครับ เก็บม้วนๆเลยบ่เปลืองพื้นที่นำหึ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 หลังนี้มีอาการครับหลังนี้มีอาการ เหมือน มีปลาดินอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เป็น หนาชนบทนะครับมันมานะครับ ชนบทของเราเป็นช่วงนี้ก็ช่วงปลากำลังใหญ่นะครับเป็นลูกคอกนะครับก็สิมีแต่ใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ปลา ก็ใส่ประมาณนี้ นะครับ นะครับต้องแกให้หน้าเป็นปลาขอนนะครับ ปลาขอนภาษาไทยเขาเอิ่นหยัง ใส่ยี่สิบหลังครับเบ็ดโฟมห้อง ห้อยดึงมั้ง ห้อยดึงเข้าปลาบ่นี่เฮ้ยเข้าปลาเขาโคกใส่บุครับ เสือกเพิ่น หาเบิ่งก่อนนะครับว่าตัวไปทางไหน โอ้ มานี่แหละครับ มีแต่รุ่นเดียวเลยครับนี่ รุ่นปลาคอน้อย ครับ อ๋อหาบางบกบ่ปะนี่ เป๊ะครับ คอกเดียวกันเลย อีกเดือนหนึงนี่น้ำแห้งเรียบร้อยครับ นี่ครับการเก็บง่ายๆเลยมันมันบ่อนใส่ถุง ไม่ได้ถุงมาเฮี้ยงมาครับของกับข้าเขียดอยู่ อือ อ่านะครับใส่เดียวกันเลย ใส่นี่คือ กินโดนแล้วครับตุยเรา นี่ครับ ติดเรื่องหลังเลยเนี่ย ยังไงบ้างคันนี้ นี่อาการทุกคันนะครับ นี่ปุ้ย หากินน้ำนี่ครับหลังบ้านเจ้าของ บ่ไกลหรอกอยู่ใกล้ๆล่ะทำสิกินครับ บ่ได้หาขายเราหากิน ได้หลายก็นึ่งได้น้อยก็ทอด ไม่ค่อยดีก็ปิ้ง ป่นนี่ครับ บ่ต้องดิ้นรนหา ไม่จีดีท่านนี่ สงสัยไม่มีปลา ม่วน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  เสียบจับ เรียบร้อย ไปครับ ทิศเนี่ย ไม่มีอะไรมา เตะเลย นี่ของไงบ้านน้อมีเนาะ นี่ครับทางเก่านะครับนี่ หากินทางอื่นแบบ ดึงไปแงะ นี่ห้อยดึงครับนี่ห้อยดึง จะลงฝ่า สุด แจ้งบ่ลง แจ้งค้างฟ้า โอ้ย นึกว่ามีป่า มีอาการทุกคัน จะเงียบจับ น้ำลงแล้วครับ <laughs> เว้นปลาโดดไปน้ำหนาวหรอ ห่างนะครับมาทางนี้ ห่างเลยห่างเลย หันมาเลี้ยงหลังอยู่ เอาเนี่ยน้ำอะไรแล้วครับ มีปลาแนวนี้เนี่ย หันน้ำเลิกบดีน้ำเขาเจาะเลยครับน้ำวงคืบดึงอยู่ละ ว่า ไง ปลาลงเนี่ย ว่ามีห้องยังอยู่หัวหน้านะครับ น้ำไหลลงในผล ไหลลงไปแล้วปลาก็สิลงไปน้ำน้ำพอดีบ่ เดี๋ยวจะ ปลาหน่อย ปลาหน่อยจะในหัวทิศทางน้ำ นิดเลยครับ <coughs> หลอนครับ หลอน ติดเงียบ เสื้อผิวเป็นขึ้นหลังผี ปลาลงไปแล้วครับ อยู่ให้นี่หลายเดี๋ยวเหมือนว่าผมให้นี่ ครับผมตอนนี้ก็ กู้ไปเรียบร้อยแล้วครับยี่สิบขั้นครับ ก็เช้านี้ผลตอบรับบ่ค่อยดีเท่าไหร่ครับได้ปลาคอหน่อยนะครับสามสี่ตัวสี่ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทริปหน้าจะไปเบิ่งกันไหมครับเดี๋ยวยี่สิบขั้นนะครับเดี๋ยวทริปหน้าไปแก้ตัวไหมครับสวัสดีครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ